สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับสัปดาห์นี้นะครับมวยดีวิถีไทยนะครับจะขยับเวลาเริ่มทำการแข่งขันมาเร็วกว่าปกตินะครับสองชั่วโมงนะครับเดิมทีก็จะเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับสัปดาห์นี้จะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับหรือว่า สี่โมงเช้านะครับเนื่องจากว่าช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับติดภารกิจถ่ายทอดสดนะครับ MotoGP นะครับช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับทำให้มวยดีวิถีไทยนะครับขยับเวลามาชกเร็วกว่าปกตินะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับขอย้ำกับแฟนมวยอีกครั้งนึงครับมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับจะเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเกียรติบ้านไผ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับหรือว่าโชคพรเจริญนะครับหรือว่าอเอกพลยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ต่อยหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินภูมิพยัคฆ์ต่อยหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัยสิบเจ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าปั้มตีเหนียวแน่นไล่แข็งขวางค้ำแทงรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบู๊สู้ดุดันหมัดศอกสวนรุนแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่นะครับมีเสมอมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์หลังจากนั้นก็พลิกแพ้ยกที่หนึ่งนะครับยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์สามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับภูมิพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวัยสิบสี่ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับมีทางด้านอันสุฟิตสุขุมวิทนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีคุณพ่อนะครับสงครามปอเป่าอินนะครับอดีตนักชกชื่อดังครับให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านภูมิพยัคฆ์นะครับเป็นมวยขวานครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเลยนะครับเข่าแหลมครับขวางค้ำแทงรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนอัสรีนะครับสกเอกวินที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้มิสเตอร์บีนะครับสบุญมีฤทธิ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเทวริตเกียรติเขาน้อยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับชนะสองไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟต์นะครับสำหรับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินภูมิพยัคฆ์นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับฟอร์มการชกของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงผมดูว่ามาก่อนนะครับถึงแม้ว่าสรีระส่วนสูงจะสั้นกว่าเตี้ยกว่านะครับวันนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครไม่เสียเปรียบรูปร่างนะครับวันนี้ก็ยังดูว่าได้สูงได้ลอยกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่จะมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เวทีจิตเมืองแห่งนี้นะครับดูว่าเป๊ปซี่ก็เหมือนเป็นเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่ชกอยู่ที่ศึกจิตเมืองนนท์อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับส่วนใหญ่จะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่านะครับเหมือนเป็นมวยเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับที่สำคัญนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนครับถึงแม้ว่าจะต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับผมก็ยังชอบไปที่กระดูกมวยชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างภูมิพยัคฆ์นะครับเปาเปาอินไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเทพมังกรนะครับพักยก ที เอช หรือว่าชื่อเก่าก็เวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคชัยชาญวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับ หรือว่าสอมงคลการช่างนะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสันปะเลียนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็มีสามรสชาติเลยนะครับมีชนะคะแนนยูโรฉลามศึกมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็เสมอกับพญาครุฑวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับต้นต้นจังหวะฝีมือเป็นรองนะครับปลายปลายนี่ตามตีเสมอได้นะครับก็มีอัดฉีดจากเซียนมวยบนล็อกเป็นล้านอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า ไม่สำเร็จนะครับไม่ผ่านนะครับได้แค่ตามตีเสมอนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้น็อกยกที่สามนะครับพญาครุฑเสือจักเสือจันถกบ้านมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดก็สามรสชาติชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโชคชัยชาญนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบห้าปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งนะครับอาวุธหลากหลายนะครับรุนแรงต้นๆนี้ถือว่าอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับพิชิตสิงห์นะครับก้องธรณีมวยไทยนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามเพชรนำชัยพักยกสองแปดเจ็ดนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่สองนะครับเขี้ยวฉลามนะครับฉลามศึกมวยไทยยิมนะครับที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่ชกไว้ไม่เคยครบห้ายกนะครับมีแพ้น็อกหนึ่งไฟต์ชนะน็อกไปอีกสองไฟต์นะครับก็แสดงว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับ คู่นี้ต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูอันตรายนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายนะครับดูว่าหลากหลายกว่านะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านโชคชัยชาญนะครับวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าเพชรสิริโชคนะครับต่อหลักชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานย่าแก้วต่อศิราพลนะครับหรือว่าเกียรติโยธินนะครับหรือว่า สายสัมพันธ์ ต่อศิลาชัยนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมะเฟืองนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีทางด้านเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับหมัดหนักศอกแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะไม้สอภูลสวัสดิ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็แพ้เพชรปีชาสอการไฟฟ้านะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สามมเหสวนเอกเมืองนนท์นะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับสามฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองไฟต์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานย่าแก้วนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬวัยยี่สิบสามปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับแจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับ สัดแข้งต่อยหมัดรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมดีขวางหน้าปั้มตีนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ก็หายไปมีอยู่ช่วงหนึ่งหายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่ก็ได้กลับมาหายใจไว้หลายไฟต์แล้วนะครับภาคนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วก็มีแพ้คะแนนจงสนั่นลูกบุญมีนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนกล้าพิชิตสิทธนายเคนะครับที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านก้องนภาสสต้อยแปดริ้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้หนึ่งไฟต์แล้วก็ชนะไปสองไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับ กระดูกมวยชื่อมวยก็น่าจะดูดีกว่าด้วยนะครับก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะครับหลานย่าแก้วก็แปะมินบุรีนะครับหลานย่าแก้วเกียรติโยธินนะครับช่วงนั้นก็จะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแปะมินบุรีนะครับแล้วก็ชกที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นช่วงนั้นก็จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีมากๆเลยนะครับแต่ก็หลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับจึงหายไปนะครับกลับมาภาคนี้นะครับภาคที่สองก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับฟอร์มก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่าแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงมะเฟืองนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางนะครับหมัดหนักศอกแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าหลานยาแก้วต่อศิลาพลหลักเหลี่ยมความเป็นมวยชื่อมวยก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะมะเฟืองนะครับเกียรติทรงฤทธิ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ก็เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับหรือว่าชห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลพักยก ที เอช นะครับหรือว่าปานดำนะครับ วินัยธุรกิจยนต์นะครับหรือว่า ซี เอ็ม เอ Academy นะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาญยุทธนี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัย ยี่สิบสอง ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเฮียตินะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณชาญศักดิ์รุ่งเรืองนะครับผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหมัดศอกแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็มีชนะคะแนนเพชรทองครับนายกวิทย์ทุ่งสงนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นก็นะครับก็ชนะคะแนนสิงห์พยัคฆ์นะครับลูกเจ้าแม่สายทองนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับพลิกแพ้ยกที่สี่ลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นสถานการณ์บนล็อกนี่ดูดีกว่าแล้วนะครับยกสี่ดูดีกว่าแล้วนะครับแต่ว่ามาพลาดนะครับไหลหลุดนะครับเกิดอุบัติเหตุไหลหลุดนะครับจึงพ่ายน็อกไปนะครับแบบน่าเจ็บใจเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสัตปะเลียนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกคมนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนเห่าดงนงลักกุ้งเผานะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สี่ร้อยปอนด์พลักพยัคฆ์อรุณยิมนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูมาก่อนนะครับเพราะว่าผ่านแล้วก็ปะทะกับดีมาเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ก็ปะทะมาแล้วนะครับชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าจะมาก่อนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับเพราะว่า ไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธนะครับที่แพ้น็อกยกที่สี่ให้กับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับวันนั้นเกิดอุบัติเหตุไหลหลุดนะครับเดือนเมษายนปีหกหกนะครับก็น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับยังไม่มีรายการต่อยนะครับเนื่องจากว่าไหลหลุดนะครับช่วงนี้ก็รักษาอาการบาดเจ็บเพิ่งจะหายนะครับเท่ากับว่าไฟนี้ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชาญยุทธ เรือเวทีไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับเพราะว่าไหลหลุดเพิ่งจะรักษาอาการบาดเจ็บหายนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกผมดูว่าสภาพร่างกายอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแต่ถ้าพูดถ้าถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่มาก่อนแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ช่วงหลังๆฟอร์มสดแล้วก็ชกเคลื่อนไหวไว้ต่อเนื่องนะครับ คู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลพักยก ที เอช นะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูเป็นรองนะครับแต่ร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยสามฟอร์มหลังครับทางด้านฝ่ายแดงชื่อมวยมาก่อนแต่ว่า เรือเวทีไปนานนะครับเนื่องจากรักษาอาการบาดเจ็บไหล่หลุดเพิ่งจะหายนะครับกลับมาไฟแรกนะครับในรอบ หกถึงเจ็ด เดือนดูว่าร่างกายยังไม่เข้าที่นะครับคู่นี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลพักยก ที เอช ครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลพักยก ที เอช ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่ากระดูกมวยชื่อมวยดูมาก่อนนะครับและแล้วก็อีกที่สำคัญนะครับชกอยู่ที่ศึกแห่งนี้เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นหน้าเสือดูดีกว่าครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว คู่ที่สองนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินโชคชัยชาญประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกเลยนะครับสามไฟหลังสุดนี่ชกไว้ไม่ครบห้ายกเลยนะครับแพ้น็อกหนึ่งไฟอีกสองไฟที่เหลือชนะน็อกคู่ต่อสู้มารวดเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ต้นๆนี่ถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วนะครับไม่หลับหล่นนี่ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพักเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยดูดีกว่านะครับไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปไปหลักเหลี่ยมดูดีกว่าครับคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายแดงเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานย่าแก้วต่อศิลาผลชื่อมวยกระดูกมวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยชกที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีมาพักใหญ่ๆเลยนะครับในชื่อหลานย่าแก้วเกียรติโยธินนะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงนั้นก็ไม่ค่อยดีจึงหายไปนะครับกลับมาภาคนี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงมะเฟืองก็ถือว่าอันตรายนะครับ สายนับขวาน็อกเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นดูหลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับที่สำคัญกระดูกมวยก็มาก่อนด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลานยาแก้วต่อศิลาพลครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปานมงคลพักยก ที เอช นะครับสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังสุดชนะรวดนะครับทางด้านฝ่ายแดงชาญยุทธกระดูกดีก็จริงนะครับแต่ว่าชกไว้ไฟล่าสุดนะครับเดือนเมษายนนะครับเท่ากับว่านัดนี้เหลือเวทีไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับไฟล่าสุดก็แพ้น็อกลูกนิมิตนะครับวันนั้นไหลหลุดเลยนะครับก็หายไป หกถึงเจ็ด เดือนนะครับไปรักษาการไหลหลุดนะครับเพิ่งจะหายนะครับแล้วก็กลับมาไฟนี้เป็นไฟแรกผมดูว่าร่างกายยังไม่เข้าที่นะครับแต่กระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ผมชอบไปที่ร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินปานมงคลพักยก ที เอช ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ